ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ เรายังคงอยู่ในงานคอนเสิร์ต ซึ่งจัดโดยปุ๋ยรุ่งอรุณ เพื่อสร้างความรื่นเริงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรี กับคอนเสิร์ตของกุ้งสุธิราช และวิรดาวงศ์เทวัน
ขอเสียงแฟนกุ้งหน่อยแล้ว
มาเยอะนะเนี่ย
ได้ยินเขาเลย ว่าน้องนั้นหรือคือยอดหญิงจอมแก่น ขอสมัครเป็นแฟนและน้องจอมแก่นพี่ขอเป็นแฟนสักคน
ท่านผู้ชมทราบไหมคะ ว่าฟอสฟอรัสนั้นมีคุณสมบัติที่ทำให้ต้นไม้มีรากแข็งแรง บำรุงดอก ผล เมล็ด และยอดอ่อนต้นอ่อน
ปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณมีคำถามมา
มีคำถามด้วยเหรอพี่กุ้ง
ฟอสฟอรัสในปุ๋ยเคมีมีหน้าที่อะไรครับ
ค่ะ เอาแล้วไง
กอไก่
ค่ะ
บำรุงดอกผลเมล็ดยอดอ่อนต้นอ่อน
ค่ะ
ขอไข่
ค่ะ
ช่วยให้หน้าขาวใส ไม่เป็นสิวตอบข้ออะไรครับ อ่ะตอบถูกรับไปเลยแล้วกันนะครับ
บำรุงอ่าเขาจะเอาสีส้มไว
อ้าวเลือกอีก
้
ใครอายุมากสุดรับไปอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้า
อ่ะเราแจกเลยแล้วกันใครอยากได้เชิญลุกมาด้านหน้าเลยอ่า
มารับเลยแล้วกัน
ปุ๋ยอะไรนะ
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณรับไป
ไม่ยอม ไม่ยอม
มาติดตามความสนุกสนานแบบปุ๋ยๆกับปุ๋ยรุ่งอรุณได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
อย่ามาคิดจะรอมชอมเขาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ดีกันนะ
ไม่ ไม่